ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมสมบุญกระจ่างรูป วันนี้คุณโยมทำบุญวันคล้ายวันเกิด สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ได้ถวายภัตตาหารและปัจจัย ทั้งน้องเหมียวและหลวงปู่ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมสมบุญกระจ่างรูป จงมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง